สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้าตอนนี้ขับรถอยู่โดเมนจ้ะ อยู่ข้างๆ Winter Garden ค่ะ นี่ตึก Winter Garden จ้ะจะเห็นต้นพาล์มเนาะ ต้นพาล์มสวยมากเลยจ้ะ อ่าพวกเราจริงๆแล้วก็เพิ่งจะออกมาจาก Winter Garden จ้ะ กำลังจะขับรถกลับบ้านนะคะ ก็ถ่าย บรรยากาศตรงข้างๆ Winter Garden ให้ชมค่ะ มีต้นพาล์มเยอะต้นไม้เยอะแล้วก็ สถานที่จอดรถเนาะ ตรงนี้เป็น toilet นะคะ เป็นห้องน้ำนะคะ ถ้าใครมานะคะ อ่าห้องน้ำฟรี มาเข้าห้องน้ำได้นะคะ ค่ะด้านซ้ายมือของเรามันก็จะเป็นบ่อบ่อน้ำพุเนาะ มีน้องเป็ดด้วยนะคะ ค่ะเรามาถึงตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวานะคะ ทุกคน ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะคะ เราก็จะไปทาง ถนนใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลออกแลนด์ค่ะ โอเค เดี๋ยว เราก็จะเลี้ยวขวาจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน ขอเชิญชมต้นไม้สวยๆจ้ะ ที่โดเมนจ้ะทุกคน Can you slow a little bit slow I show them flower แล้ว เพื่อนๆคะก็จะปลูกดอกไม้เป็นหย่อมๆนะคะสำหรับ ความสวยงามนะคะพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็เป็นดอกไม้เนาะอีกจุดหนึ่งนะคะที่ปลูกไว้ beautiful flower here แล้วก็มีศาลานะคะนั่งพักนะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ข้างๆทั้งสองฝั่งเลยนะ Look so big big tree โอ้มันจะดูทางไหนดี โอเค โอเค ส่วนข้างหน้าเราก็ต้นไม้แล้วก็สนามนะทุกคน จะสวยงามร่มรื่น ถ้ามาแล้วแต่จะไปนั่งตรงไหนนะคะปิกนิกวิ่งเล่นก็แล้วแต่สนุกเด้อ ต้น fig นะคะ ทุกคนนี่ต้น fig ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ สวยด้วย ค่ะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเนาะมันก็จะเป็นตึก museum นะคะ ทุกคน แต่เราไม่เลี้ยวขวาเราก็ตรงไปทางนี้นะ เราก็จะออกนะคะ ออกไปถนนใหญ่นะคะ ทุกคน ถ่ายให้ชม รอบๆนิดนึงเนาะนี่จ้ะตึก museum สวยสง่า โอเค ถ้ามาเที่ยว ออกแลนด์นะทุกคน don't forget to come to visit museum Auckland Museum Domain have Winter Garden นะคะ แล้วก็ดอกไม้ประดับอยู่ตามสวนหย่อม ตาม garden เยอะแยะเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ถ้าออกไปมันก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็น Newmarket เนาะ Newmarket เชื่อมกับอ่า Parnell ค่ะ ถนนนะคะทุกคน ค่ะ อ่าตรงนี้มันมีต้นโอ๊กเยอะนะทุกคนเขาปลูกต้นโอ๊กไว้เยอะเลยเวลา autumn นะฤดูใบไม้ร่วงนะ ต้นใบไม้ต้นตรงตรงเนี้ยจะร่วงเต็มไปหมด ก็จะเหลือแต่กิ่งก้านนะคะ ต้นโอ๊กเนี่ยค่ะ ต้นโอ๊กอยู่หน้าเรานี่แหละ ปลูกไว้เยอะจะสวยเวลาเขาเปลี่ยนสีสวยมากเลยนะ ถนนเส้นเนี้ย เหมือนยุโรปเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมันสำหรับวันนี้นะคะ ถ่ายให้ดูแบบ นี่ค่ะต้นโอ๊กนะคะ ทุกคน ต้นโอ๊กตัวนี้อะถ่ายเยอะเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆอืมต้นใหญ่ๆใบดกมากเลยตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้ว เริ่มที่จะร่วงนะคะ ทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้จะออกถนนใหญ่แล้วนะ ก็ก่อนที่จะออกถนนใหญ่ก็จะอนุญาตโชว์หน้าตากล้องนิดนึงนี่จะออกถนนใหญ่แล้ว ถ้าออกถนนใหญ่เราก็จะข้ามข้ามทะลุไปโน่นแผ่นแผ่นเมียวเนาะเอ่อลิเมโอล่าแล้วก็ไปที่โคฮิมารามานะคะ ขอบคุณนะคะ Have a nice day ค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน บาย